สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมา รายงานตัวอยู่เพียพี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อนี้เอาถ่านมาส่งเพิ่นพี่น้องนี่ เอาถ่านมาส่งเพิ่น บ่แม่นถ่านกระสอบเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่แม่นถ่านถุงปุ๋ย เป็นถ่านถุงน้อยๆนะพี่น้อง เขาแพ็คเป็นถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง นี่ครับพาหนะที่ใส่มาก็ได้ ใส่รถเปียบมา เฮ็ดเป็นถุงน้อยๆพี่น้องเนี่ยถุงละ ยี่สิบบาท ส่งเพิ่นยี่สิบบาทพี่น้องใส่มาก็สี่ร้อยถุง นี่ครับมาจากจังหวัดเลยเฮาพุ่นล่ะพี่น้องมาฮอด จังหวัดหนองบัวลำภูนี่พี่น้อง มันก็สิย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นบ่ชัดปานใด ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ วันนี้แล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเนี่ย แล้วแล้วแล้วก็สิได้ ไล่เอาเงินนำเพิ่นแล้วก็สิกลับบ้านเด้อบัดนี้พี่น้องพี่น้อง เบิ่งครับเฮ็ดเป็นแถวไว้แถวละสิบละสิบละสิบเพื่อให้เพิ่นนับง่ายนะพี่น้องนี่ เสร็จแล้วบัดนะครับ กลับบ้านแล้วเด้อบัด เมียนรถเมียนลาล่ะพี่น้อง วันนี้มาไกลพี่น้องมา จังหวัดหนองบัวลำภูนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ครับนี่ก็เฮาก็สิได้กลับไปเด้อพี่น้องบัดนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง นี่ครับ